สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะโอ้โหวันนี้สาวน้อยนะคะ กับพี่ชายดีใจนะคะ วันนี้ได้ออกงานค่ะ โอ้โหพี่บัวมาแบบ จัดทรงองค์เครื่องเต็มแบบเต็มยศเลยนะคะโอ้โหน้องพลอยนี่ดีใจมากเลยนะคะแม่แม่ขาผีเสื้อตัวน้อยของเรานะคะ ตอนนี้มา paint ลายแล้วจ้า paint ลวดลายนะคะ บนตัวน้องนะคะ ช่างที่ paint ลายนะคะ รวมทั้งพ่อควานของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด4คนนะคะ <laughs> เพราะว่าช่างแต่ละคนคือต้องใส่หัวใส่หน้าเลยนะคะ ในความไม่นิ่งของน้องนะคะ อันนี้เป็นช่างคนที่3แล้วนะคะแม่แม่จ๋า ที่ว่าอยู่ตรงนี้เป็นช่างคนที่3นะคะ พ่อควานเราจะเป็นช่างคนที่4นะคะ ดูนะคะ ไปแย่งน้องมาอีกไปแย่งน้องมาอีกโอ้ย แบ่งน้องกินหน่อยไม่ได้น้องยิ่งตัวเล็กอยู่ลูก ดูนะคะ ลูกสาวแม่แม่นะคะ ผีเสื้อตัวน้อยๆของแม่แม่นะคะ <laughs> บินไม่ขึ้นนะคะแม่ขาหนักพุงค่ะหนักพุง วันนี้หนูช่วยฉุดไฉนะคะ หนูช่วยไหมคะแม่แม่จ๋า หนูพลอยสวยไหมคะ ดูนะคะ ช่างแต่ละคนคือต้องใส่หัวใส่หน้าเลยในความไม่นิ่งของน้องนะคะ ได้มาแค่นี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เหอะ ผีเสื้อตัวน้อยของแม่ๆนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาทำอะไรให้หนูเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่างเขาจะถักเปียให้ลูกดูนะคะ ถักเปียหางให้ลูก <laughs> โอ้โห ความไม่นิ่งของน้องนะคะสุดยอด แต่ละคนมาเพ้นลายนะคะบนตัวน้องต้องใส่หัวเลยนะคะทุกเชือกเขาจะเพ้นกันแค่คนสองคนนะคะแต่ของเราใช้4คนเลยนะคะแม่แม่ขา ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะคะ เนื่องด้วยความไม่นิ่งของน้องนะคะ ดูนะคะสายโยกก็มาค่ะ สายโยกของเราก็มานะคะ โอ้โหดูนะคะ หนู happy หนู happy อ่ะเรามาต่อนะคะ ที่ลานแสดงนะคะที่ลานแสดง ตอนนี้รวมตัวกันอยู่นะคะ รวมตัวกันเพื่อจะ ไปเข้านะคะ เตรียมขบวนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแต่ละเชือกนะคะเพ้นลวดลายนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆของเราพร้อมมากนะคะ <laughs> แสนคำเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นช้าง แพนด้านะคะไม่ใช่หมีแพนด้านะคะแม่จ๋าเป็นช้างแพนด้านะคะ <laughs> น้อง พลายแสนคำนะคะ โอ้ยลูกสาวนะคะต้องกราบขอบคุณแม่แม่ FC นะคะที่ร่วมนะคะสมทบนะคะเป็นค่าอ้อยนะคะให้กับ น้องช้างนะคะที่ลานแสดงในวันนี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ป้อนนะคะ เป็นอ้อยหวานๆนะคะให้กับน้องๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่อัมพรนะคะขอบพระคุณป้ากรนะคะขอบพระคุณแม่นงนะคะขอบพระคุณพี่จานะคะขอบพระคุณพี่พุทธานะคะขอบพระคุณพี่นิดนะคะขอบพระคุณคุณแม่โฟนโฟนนะคะขอบพระคุณคุณยายน้องต้นคูณนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ร่วมสมทบนะคะเป็นค่าอ้อยให้น้องช้างนะคะโอ้ยอร่อยเลยนะคะอร่อยเลย แบ่งกันกินทุกเชือกนะคะ แบ่งกันทานนะคะแบ่งกันทานกันทุกเชือก โอ้ยดูแพนด้าน้อยนะคะ เคยเห็นไหมคะแม่แม่ขาช้างแพนด้าน้อย น้องแสนคำนะคะ โอ้ยไหนน้องคำแพงโอ้ยหนูยืนกินชิวๆค่ะ โอ้โหดูนะคะอวดความสวยอวดความหล่อกันนะคะน้องคำแพง อะไรนะน้องแสนคำนะคะเป็นแพนด้าช้างนะคะส่วนผีเสื้อตัวน้อยของเราก็ น้องบัวพลอยนะคะแล้วก็ดอกไม้เนมฮูนะคะเจ้าหญิงกะละมังนะคะนู่นนะคะ ยังไม่ลืมกะละมังตัวเองนะคะ กินอะไรก็ไม่รู้ว่าคำแพงคำแพง <laughs> อย่าไปหยิบของพี่นะลูกโอ้ยเห็นไหมหวงหวงอีกแล้วนะคะไม่กะละมังนี้ใครห้ามแตะนะคะ <laughs> โอ้ยหวงจริงๆหวงจริงๆนะคะ อ่ะพ่อควานก็ป้อนนะคะให้น้องช้างนะคะทุกเชือกได้ทานนะคะได้กินกัน ตอนที่เรารอนะคะรอเวลา สายกินนี่กินอย่างเดียวดูนะคะ ดูไปจุ๊บเขาอีกไปจุ๊บปากเขาอีกโอ้ยน้องพลอย เด็กๆก็น่ารักนะคะทุกเชือกเลยนะคะแม่ๆจ๋า เชือกไหนเป็นเชือกไหนนะคะ <laughs> บางเชือกก็จะสลักหลังนะคะชื่อตัวเองไว้ที่หลังด้วยนะคะ น้องพลอยก็มีชื่อนะคะบ่อพลอยนะคะ เอ้ยน้องคำแพงสักอะไรนะสักยันนะคะ <laughs> หนูกลัวผีเลยลูกหนูสักยันนะคะเต็มหน้าเลยนะคะน้องคำแพง โอ้ยดูผีเสื้อตัวน้อยของแม่ๆนะคะ กินไม่รู้จักอิ่มกินก่อนเพื่อนเขาเลยนะคะแต่นางยังไม่ยอมหยุดเลยนะคะเรื่องกินนี้เรื่องใหญ่จริงๆ วันนี้หนูมีคิ้วด้วยนะคะแม่ๆขาหนูเขียนคิ้วด้วยนะคะ <laughs> น่ารักน่ารัก อ่ะเพิ่มพลังนะคะก่อนออกเดินทางนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะขอบพระคุณแม่แม่ FC ของน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะที่ร่วมสมทบนะคะเป็นค่าอ้อยนะคะให้น้องช้างได้ทานกันก่อนออกเดินทางนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ น้องช้างก็หิวเพราะว่าเห็นควานกินก็อยากกินเหมือนกันนะคะ <laughs> ของเราเดินนำหน้ามาแล้วนะคะพร้อมจะไปตั้งขบวนแล้วนะคะ ไปลูกไป ไปค่ะคนสวย โอ้โหหนูเดินกินลมชมวิวค่ะชิวๆเลยค่ะงานนี้นะคะพ่อกินอะไรหนูกินด้วยนะ เห็นคุณพ่อกินข้าวเหนียวนะคะ โอ้โหน้องคำแพงตัวน้อยๆนะคะ หนูหยุดก่อนลูกเบรกหน่อยรอพ่อก่อนโอ้ย เซตนี้จะเป็นนะคะทีมช้างลานแสดงนะคะแม่แม่จ๋า ไม่รู้จะไปอยู่จุดไหนส่วนไหนนะคะก็ต้องตามไปชมนะคะตามไปให้กำลังใจเด็กๆกันนะคะแม่แม่จ๋า น้องคำแพงนำทีมไปแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> น้องพลอยก้าวขาไม่ออกแล้วค่ะโอ้โหดูน้องช้างแต่ละเชือกนะคะ เดินเป็นแถวเลยนะคะน่ารักมากๆเด็กๆ ไปไปไป จะไปตั้งขบวนนะคะ น่าจะแถวนะคะ วังทะลุนะคะหรือจะถึงไม่ถึงไม่รู้นะคะนี่แม่ควานก็ไม่รู้นะคะ ว่าของเราจะได้ตั้งอยู่ตรงจุดไหนนะคะ โอ้ ตอนนี้เดินออกจากหมู่บ้านมาได้สักกิโลกว่าแล้วนะคะแม่คะ น้ำท่วมก็ยังท่วมนะคะอันนี้ถือว่าลดแล้วนะคะน้ำลดลงแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังท่วมอยู่นะคะ เดินดีๆลูกระวังลื่นระวังลื่น มีลูกสาวเราคนเดียวนะคะที่คุณพ่อไม่ยอมขี่หลังนะคะ นอกนั้นก็จะมีนะคะพี่ควานนะคะขี่หลังนะคะน้องช้าง คุณพ่อกลัวลูกสาวเหนื่อยนะคะ โอ้ดูคุณพ่อไม่ให้กินน้ำเลยนะคะเพราะว่าน้ำจะเน่าแล้วนะคะแม่ขา เดี๋ยวท้องเสียนะลูก เดินเป็นแถวดีมากนะคะ เด็กนักเรียนนะคะ <laughs> จะไปเที่ยวไหนกันเนี่ยเดินเป็นแถวดีมากเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วคนสวยแม่แม่มาแล้ว โอ้โห เหนื่อยไหมจ้าเด็กๆเหนื่อยไหมลูก หนูเจอเพื่อนเยอะหนูชอบนะคะน้องพลอยชอบเพื่อนเยอะๆนะคะโอ้โหดูนะคะ หนูดีใจได้เจอเพื่อนเยอะๆนะคะ โอ้โหเจ้าหญิงตัวน้อยนะคะของแม่ๆนะคะ นี่หนูสวยจังเลยลูก <laughs> ผีเสื้อตัวน้อยนะคะ <laughs> สายโยกนะคะโยกทั้งโยกทั้งกินนะคะ รู้สึกว่านางจะหิวตลอดทางเลยนะคะ ตอนนี้ก็มารอนะคะเตรียมตั้งขบวนนะคะแม่ๆค่ะ มารอเตรียมตั้งขบวนจ้า1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยค่ะโอ้โหสงสารนะคะมาเจอดนตรีไม่ได้เลยนะคะโอ้โหโยกหัวนะคะ <laughs> ดูน้องคำแพงน่ารักมากนะคะ มีสายหน้าโอ้ยลูกสาวเราก็ไม่ยอมนะคะเจอเสียงดนตรีเสียงเพลงไม่ได้เลยนะคะนี่โอ้ยคุณพ่อบอกว่าต้องหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> อ่ะดูนะคะ ยกย้ายสายสะโพกโอ้ยไหนน้องคำแพงลูก <laughs> อ่ะ ไปตั้งขบวนไปตั้งขบวน คุณพ่อถอดผีเสื้อตัวน้อยออกทำไมเนาะ ขบวนก็น่าจะเริ่มนะคะออกเดินทางแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเดินนะคะเข้าไปหาขบวนนะคะ ต้องดันน้องไว้ <laughs> บางชื่อก็เดินเร็วนะคะน้องอะไรนะก็ละมังแน่นอนเลยนี่ควานโอมนะคะ โอ้ต้องดันน้องไว้ด้วยนะคะเดินเร็วไม่ได้ลูกจะรีบไปไหน เฮ้อน้องพลอยเดินแบบชิวๆสบายวันนี้อากาศเป็นใจมากค่ะแม่ค่ะไม่มีแดดร้อนนะคะไม่มีแดดไม่ร้อนนะคะอากาศดี นะคะ หนูเดินชิวๆค่ะพ่อไม่ต้องจูงหนูก็ได้หนูเดินเองค่ะพ่อ คุณพ่อบอกว่าไม่ไว้ใจนะคะ <laughs> ต้องเดินนะคะจูงน้องด้วยนะคะไม่ไว้ใจแล้วนะ ไปไป บรรยากาศสองข้างทางก็ยังเป็นน้ำท่วมนะคะแม่จ๋า ลูกสาวเรานี่จะอารมณ์ดีที่สุดเลยนะคะแม่ <laughs> โอ้ยขบวนตั้งได้หรือยังเนี่ย อ๋อมาแล้วนะคะ ขบวน น้องช้างเยอะมากนะคะเยอะเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ น่าจะว่าเป็นกฐินนะคะ ที่มีช้างรวมตัวกันเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นขบวนที่ใหญ่ที่ยาวด้วยนะคะ ขบวนกฐินในวันนี้นะคะ ประมาณ เกือบ2 กิโลเลยนะคะแม่ขาขบวนนะคะ ยาวมากนะคะ ต้นขบวนจะอยู่ที่ทางเข้าวัดนะคะติดกำแพงวัดนะคะ ก่อนจะถึงวัดนะคะ ต้นขบวนนะคะ ปลายขบวนจะอยู่นี่เกือบสุดเลยนะคะ เกือบสุดอะไรนะวังทะลุนะคะ เป็นขบวนที่ใหญ่ที่ยาวอ่ะต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ